ที่แปลงนี้เนื้อที่ 13 ไร่กว่านะครับ อยู่บนถนนทางหลวงชนบทเส้น 3086 นะครับ เป็นถนนเชื่อมระหว่างถนนวัดลาดประดูกนะจนไปถึงถนนเลียบคลอง ที่ดินแปลงนี้นะฮะถือว่าเป็นที่ดินที่มีหน้ากว้างติดถนนเยอะมากนะครับ
หน้ากว้างติดถนน 255 เมตร
ตำแหน่งที่ดินนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลบางคูวัดนะครับอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ เนื้อที่ประมาณ 13 ไร่กว่านะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะก็ปล่อยเช่าให้คนเช่าไว้ปลูก ไว้ทำนานะครับ
จากภาพมุมสูงจะเห็นแนวขอบเขตของที่ดิน ด้านหน้าก็ติดถนน ด้านข้างด้านหลัง จะมีแนวต้นกล้วยและหมู่บ้านจัดสรร จึงมีศักยภาพพอที่จะซื้อเพื่อการลงทุน หรือเปิดกิจการได้เลย ด้วยที่ดินหน้ากว้าง ยังสามารถแบ่งแยกเป็นแปลงเล็กได้ จะขนาด 2 ไร่หรือ 3 ไร่ก็ดูสวย จะซื้อทั้งแปลงหรือเลือกซื้อตามความต้องการได้เลยครับ นี่เป็นภาพถ่ายหน้าระวางจากเว็บของกรมที่ดิน ก็จะเห็นรูปทรงได้ชัดเจนขึ้น ตำแหน่งที่ดินก็อยู่ติดกับหมู่บ้านเดอะเกรทบางใหญ่ การเดินทางจาก MRT สถานีคลองบางไผ่เพียง 6 กิโลเมตร และจากสถานีบางใหญ่ 8 กิโลเมตร ในพื้นที่บางใหญ่ มีการเจริญเติบโตเป็นไปอย่างก้าวกระโดด มีห้างขนาดใหญ่อย่างเซ็นทรัลเวสเกต อีเกีย โฮมโปร อีกทั้งสาธารณูปโภค อย่างเส้นทางคมนาคม ระบบขนส่งมวลชนก็มีพร้อม ล่าสุดก็มีมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีที่กำลังก่อสร้าง ทั้งหลายเหล่านี้พื้นที่บางใหญ่จึงเป็นศูนย์รวม หรือประตูเข้ากรุงเทพฝั่งตะวันตก เหมาะเลยครับ ซื้อเก็บไว้ก็มีแต่มูลค่าเพิ่มคุ้มค่าแน่นอน กับราคาเพียง 6 ล้านต่อไร่เท่านั้น หากสนใจและต้องการให้พาไปดูที่ดิน หรือสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อมาเลยครับ เบอร์ 0898101282 นายหัวทัวร์อสังหายินดีให้บริการ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube นายหัวทัวร์อสังหาด้วยครับ และยังมีทรัพย์ดีๆทำเลดีๆ ให้ท่านเลือกในเพจทรัพย์เพื่อการลงทุน Property Investment by IQI ไปดูได้เลยครับ ขอบคุณครับ